ครับ อันนี้คือแผงทองครับบาสนี่
อันนี้คือคนรองมาใช่ไหม โอ้
ขอบคุณครับ
เออ
สองมือกราบลงที
ข่อบคุณคร
ตรงนี้
ไม่ใช่
ับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอบคุณมาก
ช่วง
ขอบคุณครับโอ้ได้ตุ๊กตาด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีจัดนะครับผมขอบคุณครับ
เออ
โอเคนะ
ให้น้องๆขอบคุณสั้นๆนะครับ แล้วก็ต้องรบกวนขอเชิญั
โอเคขอบคุณคร บ
แขกผู้มีเกียรติท่านนะครับ แล้วก็
ครับขอบคุณคร
ในสถานที่นะครับเพื่อรัอบต่อไปนะครับ
บ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ตัวแทน AF9 ครับตัวแทนเซตนี้ขอบคุณครับหน่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
ครับขอบคุณนะครับ
ับ
เอาวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาชมคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับแล้วก็ขอบคุณมากที่มาช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็อย่าลืมสนุกกับคอนเสิร์ตเซตต่อไปเลยนะคร
ได้ครับ
ค่ะ ขัอบคุณนะ
บ
ขอบคุณขอบคุณครับ
คะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับตอนนี้นะครับก็
ขอบคุณครับ